มันมีงานหนึ่งก็คืองาน CPSE 2025 นะครับชื่อเต็มๆผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะแต่ว่าเอาโดยรวมก็คือเมืองที่เขาว่ามันพัฒนาแล้ว ก็โอเคพัฒนาจริงในเรื่องของคนที่เขาอยู่ในประเทศที่มันหรือเมืองที่มันอัปเกรดมันเป็นแบบนี้เขามีไลฟ์สไตล์หรือเขากินอยู่กันยังไงแล้วก็ไปแบบนั้นด้วย ซึ่ง ความเห็นผมก็คือว่ามันก็เป็นไอเดียดี บางคนอ่ะร้านกาแฟอยู่สูง แต่ กล้องเนี่ยถ้าติดสูงมากเนี่ยมันทำให้เห็นรายละเอียดเนี่ยโอเคมุมกว้าง แต่มันไม่เห็นรายละเอียดในมุมที่เราจะโฟกัสได้เพราะกล้องเนี่ยมันมีจุดโฟกัสอยู่เช่น ก็ค่อนข้างแปลกกันทำไมเขาจัดการแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทั้งที่วันนั้นฝนตกด้วยที่เป็นบูธเอกชนแล้วก็มีบูธภาครัฐเข้าใจว่าเป็นรัฐบาลของจีนนะครับแล้วก็มีบูธที่เป็นแบบผมว้าวกับอุตสาหกรรมของบ้านเขามากกว่าคือเขาทำอุตสาหกรรมกล้องวงจรปิดผมไม่แน่ใจนะก็คงจะมาทั้งประเทศอะใน product ตัวเดียวกันอะมันมีบริษัทที่รับทำกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นร้อยเลยเป็นร้อยหรือมากกว่าร้อยเนี่ยบวกชิ้นหนึ่งเนี่ยซึ่งมันส่งผลดีตรงที่ว่ามันเกิด innovate ก็คือมีการแบบเป็นเหมือนกับบล็อกอีกแบบหนึ่งของผมแล้วกัน BeeNAS ครับผมจะมาเล่า เรื่องของการไปดูงานที่เซินเจิ้นครับไปทำอะไรที่เซินเจิ้นไปคำถามแรกก่อนผมไป ช่วงเดือนตุลาปี 2025 ที่ผ่านมามันมีงานหนึ่งก็คืองาน CPSE 2025 นะครับชื่อเต็มๆผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะแต่ว่าเอาโดยรวมก็คือเป็นงานที่รวบรวมเรื่องของ ระบบกล้องวงจรปิดนะแล้วก็ระบบ IT ต่างๆที่เซินเจิ้นเนี่ยก็มารวบรวมไม่ถึงขั้นเป็นสตาร์ทอัพนะครับแต่ก็เป็นโดยรวมๆว่ามีอุตสาหกรรมอะไรที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะเอามาโชว์มาแสดงทีนี้เนี่ย มีพี่คนหนึ่งที่ไปเรียนคอร์สหนึ่งเขาแนะนำมาว่า ต้องไปดูไปงานนี้ดูก็เลยไปทีนี้ประเด็นก็คือพอไปแล้วประทับใจอะไรบ้างผมจะเล่าต่อไปหลังจากที่ผมลงเครื่องบินมานะครับก็เห็นภาพของเซินเจิ้นนี่คือเป็นเซินเจิ้นครั้งแรกของผมผมเห็นในเรื่องของความสวยของตัวอาคารแล้วกันก็อาคารค่อนข้างใหญ่พอถึงลงมา landing มาปุ๊บก็อาคารสนามบินใหญ่ grand ละทีนี้เราก็นั่งรถสูตรสำเร็จเลยครับของคนไทยที่ไปก็คงไม่มีใครนั่งรถสาธารณะเท่าไหร่ก็นั่งรถตีดี้นะครับตีตี้ก็จ้างไปแล้วก็ไปลงที่ใกล้ๆโรงแรมซึ่งโรงแรมบังเอิญว่าโรงแรมนั้นนะอยู่ในย่านธุรกิจหรือ Business District นะครับก็คือที่มองไปก็จะเห็น Microsoft เห็นไปตู้นะครับแล้วก็รวมถึง Tencent ด้วยอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเลยก็เป็นความโชคดีว่าเหมือนเรามาพักที่ใจกลางเมืองของเซินเจิ้นเลยนะครับใจกลางธุรกิจเลยเช้านั้นก็กินกาแฟเรียบร้อยเราก็ไปเที่ยวชมเมืองก่อนว่าเมืองเป็นยังไงเมืองที่เขาว่ามันพัฒนาแล้วก็โอเคพัฒนาจริงในเรื่องของสถาปัตยกรรมเมืองไม่ว่าจะ ถนนหรือว่าอาคารต่างๆก็ถูกพัฒนาขึ้นมาก็พัฒนามาในระดับหนึ่งผมไป เที่ยวที่ต่างๆเนาะก็พยายามจะสังเกตดูไม่ว่าจะตามถนนว่าเขาติดกล้องวงจรปิดเขาติดกันยังไงผมที่ไปเซินเจิ้นเนี่ยเราพยายามจะ blend ตัวเองเนี่ยเข้าไปเป็นเหมือนคนชาวเมืองที่นั่นด้วยคือเราจะได้เข้าใจวิถีชีวิตว่า คนที่เขาอยู่ในประเทศที่มันหรือเมืองที่มันอัปเกรดมันเป็นแบบนี้เขามีไลฟ์สไตล์หรือเขากินอยู่กันยังไงแล้วก็ไปแบบนั้นด้วยทีนี้ ก็ไปก็พบหลายอย่างมีร้านหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือร้านเป็นเหมือนร้านกาแฟเนาะกาแฟก็จะพบว่าผมเข้าไปดูผมไปดูกล้องก่อนเลยกล้องเขาจะติดเขาใช้กล้องตัวโดมนะแต่เขาว่าไม่ได้ติดกับฝ้าเพดานแต่เขาติดกับผนังกำแพงโดยใช้ mounting แบบพิเศษที่ยึดจากกำแพงแล้วก็ยึดเข้ากล้องกับ mounting อีกทีนึงมันก็ได้มุมที่แปลกดีเหมือนกันซึ่งในไทยจะไม่มีใครทำอย่างนั้นเพราะว่าถ้าทำแบบนั้นอ่ะคือคุณต้องเอากล้องไปยึดกับกำแพงเลยซึ่ง ความเห็นผมก็คือว่ามันก็เป็นไอเดียดีบางคนอ่ะร้านกาแฟอยู่สูงแต่ กล้องเนี่ยถ้าติดสูงมากเนี่ยมันทำให้เห็นรายละเอียดเนี่ยโอเคมุมกว้างแต่มันไม่เห็นรายละเอียดในมุมที่เราจะโฟกัสได้เพราะกล้องเนี่ยมันมีจุดโฟกัสอยู่เช่น 2-3 เมตรเท่านั้นเองที่ระยะชัดดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการวิธีการคิดที่ถูกแล้วว่าเขาต้องมี mounting ที่มันจะทำให้มันใกล้ๆโดยที่ติดกับผนังเอาถามว่าทำไมไม่ใช้แบบ bullet ล่ะมันดูรูปลักษณ์แล้วกันมันดูไม่สวยเท่ากับตัวโดมนี่ก็เป็นเหตุผลเนาะอันนี้ก็ผมเห็นความสวยงามที่ตรงนั้นส่วนเมือง ก็ดีงามได้มีโอกาสไปเที่ยวเหมือนย่านเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์จีนเก่าอ่ะก็จะมีเหมือนเป็นถนนเก่าๆที่เราเดินเข้าไปแล้วก็มีตามตรอกนะก็จะมีพวกร้านกาแฟก็ไปถ่ายบรรยากาศมาให้ดูก็จะมีผสมกันนะระหว่างคนที่กำลังเรียนคนที่กำลังทำงานนักท่องเที่ยวแล้วก็รวมถึงกรรมกรที่ทำงานนะแต่ว่าส่วนใหญ่กรรมกรที่ทำที่นั่นนะคนจีนแน่นอนอยู่แล้วเขาก็ใส่ safety อะไรค่อนข้างดีใส่หมวกมีรองเท้าอะไรดีก็จะไม่มีใครลากแตะก็จะไม่มีใครแบบไม่มีใครใส่หมวกนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เขาต้องทำงานก็มีโอกาสได้ไปกินไม่ใช่ราเมงเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วผมไม่รู้จะเรียกอะไรแต่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านเขาแล้วกันก็รสชาติแปลกดีก็จะเป็นออกแนวหม่าล่านิดนึงเผ็ดๆมันๆหน่อยเค็มๆนะครับนี่ก็คือภาพรวมของที่ไปเจอที่เซินเจิ้นแต่ผมจะไม่ได้ใช้คือมีโอกาสแค่วันที่2มั้งที่ผมได้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินแต่รู้สึกว่าคนก็ยังใช้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะถ้าเกิดเราเทียบกับไต้หวันหรือเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยก็คนใช้น้อยโดยส่วนใหญ่แล้วคนก็ยังขับรถหรือนั่งรถพวกตีตี้อยู่ก็น่าจะเป็นภาพรวมของเซินเจิ้นที่ plan ไปอ่ะคือไปอยู่ประมาณ4วันงานเนี่ยไปวันที่3คือวันแรกเที่ยววันที่2ก็ยังเที่ยวอยู่วันที่3เข้างาน วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกถ้าจำไม่ผิดก็โปรยๆแล้วก็มีคนจะเห็นเลยว่ามันอารมณ์แบบไบเทคบางนานะบ้านเรานะก็แต่ว่าเราไม่ได้แบบว่า อย่างไบเทคเนี่ยเราเดินขึ้นไปในร่มแล้วก็เข้าไป register ข้างใน แต่นี่แปลกเหมือนกัน จุดที่ register ดันมาอยู่ด้านนอกของอาคาร คือเขาก็จะมีซุ้มนะให้มา register เท่ากับคนก็ต้องเปียกฝน เพื่อจะเข้าไป register เพื่อจะเอา badge เอาป้ายเอา QR code แล้วจากนั้นอ่ะค่อยเดินเข้าไปในงานเพื่อเอา QR code นั้นไปสแกนถึงจะเข้างานได้ ก็ค่อนข้างแปลกกันทำไมเขาจัดการแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทั้งที่วันนั้นฝนตกด้วยตัวไบเทคเนี่ยหรือว่าตัวที่งานเขานะครับที่เซินเจิ้นเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะ exhibition อ่ะใหญ่ ผมว่ามันก็พอๆกับไบเทคนะสำหรับผมอะมันอาจจะสเกลแบบไบเทคแบบคือถ้าเราไปไบเทคเนี่ยมันจะมีฮอที่มันถูกแบ่งกั้นเนาะแต่เนี่ยมันเหมือนเอาไบเทคฮอนั้นอะมาคูณประมาณ 2 หรือ 3 เท่าประมาณนั้นอะ2หรือ3เท่าต่อกัน ซึ่งถ้าเราดูในที่ดินของไบเทคบางนาก็จะประมาณนั้นแหละแต่เพียงแต่ว่าเขามีอาคารย่อยเขาเยอะที่เขาไม่ทำเชื่อมกัน แต่ว่าที่เซินเจิ้นเขาทำเชื่อมกันทั้งหมดเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นแบบโอ้โหนี่คือทุ่งของกล้องวงจรปิดคือเราไม่ต้องซูมเราไม่ต้องเพ่งตาเราก็เห็นเลยว่ามีแต่กล้องวงจรปิดที่เอาไปนำเสนอกัน ผมลงมาถึงเนี่ยผมเจอยี่ห้อแบรนด์หนึ่งชื่อหลงเสอนะ ผมไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่า ก็เดินเข้าไปปุ๊บเห็นบูธนั้นก็คือความละเอียดของกล้องเนี่ยอยู่ที่12 ล้านเมกะพิกเซล คือมันเหนือไปกว่า 4K คือ 8 ล้านไปอีก แต่ผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดนะ เพราะว่าเป็นคนจีนค่อนข้างพูดยากคุยยากเหมือนกันว่าโอเคมัน bandwidth มันกินอะไรยังไง แต่เขาอะก็มาโชว์กับจอทีวีที่เป็นจอทีวีผมว่าก็ Full HD หรือไม่ก็ 4K นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ขับภาพออกมาจริงๆนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอการที่เป็นกล้องแบบ 12 ล้านพิกเซลนะมันชัดจริงไหม แต่เขาก็เอากล้องหลาย ๆ แบบนะ กล้องหลาย ๆ ทรงมาให้ดูว่าเออเนี่ย 12 ล้านเป็นแบบนี้ ในบูธก็คนเยอะแยะครับ หลงเสือ หันมาทางซ้ายก็จะมีคูดี้ครับ จะมีพวกคล้ายๆแบบเป็นขายระบบ Network Wi-Fi ผมว่าหน้าตาพูดตรงๆ ก็หน้าตาคล้ายๆกับ TP-Link บ้านเรา พวก Tapo หรือว่าที่เป็น tier ล่างของตัว TP-Link มาเนาะ หน้าตาก็จะทรงๆนั้นเหมือนกัน ถามถึงความแตกต่างก็ในเรื่องของอุปกรณ์ความแรงผมคิดว่าสเปคเหมือนพอๆกัน เพียงแต่ว่าน่าจะตัดกันที่เรื่องของซอฟต์แวร์มากกว่า พยายามเดินไปให้มันทั่วๆกับงานเนี่ยก็จะเห็นว่ากล้องเนี่ยหน้าตาจะเหมือนโทนเดียวกันเลย ขาวทรงกระบอกนู่นนี่นั่นดีไซน์ไม่ได้แตกต่างอะไรมาก ที่เห็นเยอะที่สุดคือกล้อง robot คือกล้องที่มันมี Wi-Fi ในตัว คือมีหูข้างด้านข้าง จะเห็นอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเลยที่อยู่ในงาน เลือกไม่ถูกว่าจะคุยกับใคร ไม่จำเป็นต้องคุยนะ เพราะว่าผมก็ดูดูดูแล้วมันก็พอๆกันหมดนะครับเขาก็พยายามอยากจะหา partner เพื่อจะมา take stock กล้องเนี่ยเอาไป จำหน่ายต่ออะไรก็แล้วแต่ คือเขาไม่ได้สนใจการทำตลาด มีแบรนด์หนึ่งที่เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นจุดที่แบบทุกคนที่มาออกแบรนด์มาออกบูธเนี่ยสนใจกับแบรนด์นี้มากคือแบรนด์ TVT ผมไม่รู้ว่าเขาดังยังไงนะ แต่ว่ามีกล้องหลายแบบจริง แล้วก็ทุกคนในบูธนะก็ทุกคนที่ออกมาออกบูธเนี่ยก็มาพูดตรงนี้ ถามว่ารู้ได้ไงก็คือผมก็ไปเยี่ยมบูธหนึ่งที่เป็น partner เรานะครับก็คือเทียนดี้ก็ไปเจอคนจีนชื่อคุณปีเตอร์ แล้วก็ผู้หญิงคือคุณเบกกี้นะครับก็เข้ามาต้อนรับแล้วก็มอบของขวัญ ของอะไรให้ของที่ระลึกให้เขาก็พามาดู ที่บูธนั่นแหละก็จะมี solution เขาที่ผมเคยไปถ่ายเมื่อประมาณสักปีก่อน 2 ปีก่อนที่ไปปักกิ่งแล้วก็ไปเทียนจินที่โรงงานเขาก็จะพบว่าเขามีส่วนที่เป็น domestic กับ international คือ domestic คือเป็นกล้องที่ขายภายในประเทศกับกล้องที่ขาย international เนาะ inter เนี่ยเขาก็มาโชว์ที่เป็นกล้องในปีนี้คือกล้องความละเอียด 6 ล้านเมกะพิกเซลนะครับคือเขามาเล่นตลาดนี้ไม่รู้ทำไมเราอาจจะคุ้นเคย 2 ล้าน 4 ล้าน แล้วก็ 8 ล้านเนาะ ตอนนี้เขามีตรง gap ตรงกลางคือ 6 ล้าน จุดเด่นของเทนดี้คือเขาพยายามโชว์ว่ากล้องเขา tough เขาแข็งแกร่งจริง คือเขาเอากล้องไปจุ่มในช่อง freeze น้ำแข็ง อุณหภูมิแบบใกล้ศูนย์หรือติดลบเนี่ยกล้องก็ยังทำงานได้ สามารถ record ภาพได้ เอากล้องไปอบในตู้อบก็ยังทำงานได้นะครับ อุณหภูมิมากกว่า 50 ก็ยังทำงานได้ เอากล้องไปแช่อยู่ในตู้ปลา ปลาว่ายผ่านเลนส์กล้องก็ยังทำงานได้ นี่คือจุดเหมือนจุดที่เขาอยากจะเคลมว่าอุปกรณ์ที่เขาดีไซน์ออกมาหรือขายออกมานั้นมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็มาพูดคุยกัน ก็มาอัปเดต product กัน โดยรอบๆผมก็ยังมองเห็นก็มองซ้ายมองขวาก็จะเป็นกล้องวงจรปิดสลับกับระบบ network ซึ่งก็จะมีคนเอาสวิตช์นะครับมาขายเอา access point มาขาย แต่โดยรวมๆน่ะก็คือเป็นจีนเหมือนกัน อย่างผมขาย TP-Link หรือขายลุยเจียเองเนี่ยก็เป็นจีนเหมือนกัน แต่ว่า 2 เจ้านี้ไม่ได้ออกในงานนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ที่มาออกที่เป็น Network นั้นน่ะเขาก็ไม่ได้มี innovation ในด้านของซอฟต์แวร์ เพราะผมคิดว่าในยุคนี้สมัยนี้มันตัดกันที่ซอฟต์แวร์ มันไม่ได้ตัดกันที่ฮาร์ดแวร์แล้วว่าคุณทำได้กี่พอร์ต คุณทำราคาดีได้หรือเปล่า แต่ว่ามันตัดกันที่ซอฟต์แวร์ว่าซอฟต์แวร์ของคุณนั้นมันใช้งานง่ายไหมมีประสิทธิภาพที่ดีไหมอันนี้คือผมคิดว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของ product สินค้าในยุคนี้สมัยนี้นะ แต่ว่าในงานนั้นอ่ะจีนนั้นก็ยังมีอยู่แค่นี้เท่านั้นเอง โดยสรุปรวมก็ประมาณนี้ แล้วก็เดินตั้งแต่เช้าไปจนถึงเที่ยงก็กินข้าวเที่ยงก็กินไปพร้อมกับควันบุหรี่นะบางคนที่เคยไปจีนเมืองจีนมาก็จะได้กลิ่นอยู่แล้ว ก็เดินไปจนถึงบ่าย2บ่าย3ก็เดินดูว่ามันมีบูธย่อยๆคือในภายในงานก็จะมีทั้งที่เป็นบูธเอกชน แล้วก็มีบูธภาครัฐ เข้าใจว่าเป็นรัฐบาลของจีนนะครับแล้วก็มีบูธที่เป็นแบบ unique มาก เช่น พวกอุปกรณ์ทางการทหาร กล้องทางการทหาร อุปกรณ์ปืนสอยโดรน อะไรทำนองนี้หรือมีโดรนก็มีขายแต่ไม่มี DJI นะแต่ผมจำไม่ผิดไม่มี แล้วก็จะมีพวกจอ LCD อะไรพวกนี้นะครับต้าหัว ในงานนี้ผมบอกก่อนว่า Hikvision และต้าหัวไม่ได้ออกบูธในงานนี้เลยนะครับก็ไม่รู้ทำไม แต่ก็เดินทั้งทั่วแล้วแล้วก็ถามก่อนไปแล้วเขาไม่ออก โดยรวมในงานอะประมาณนี้ถ้าถามผมว่าคุณไปงานเซินเจิ้น CPSE แล้วคุณว้าวไหมผมว้าวกับอุตสาหกรรมของบ้านเขามากกว่าคือเขาทำอุตสาหกรรมกล้องวงจรปิดชิ้นหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะก็คงจะมาทั้งประเทศอะใน product ตัวเดียวกันอะมันมีบริษัทที่รับทำกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นร้อยเลยเป็นร้อยหรือมากกว่าร้อยเนี่ยบวก ซึ่งมันส่งผลดีตรงที่ว่ามันเกิด innovate ก็คือมีการแบบมีกระบวนการเรียนรู้พัฒนาสินค้าไปเรื่อยๆ แล้วราคาต้นทุนต่ำลงอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่ามันก็เป็นการดีเหมือนกันคือขายสินค้าแบบเดียว ซึ่งบ้านเราคือประเทศไทยไม่มีคือสินค้าแบบเดียวกันอาจจะมีผู้ผลิตแค่รายถึงสองรายเท่านั้นเองมันเลยทำให้การแข่งขันหรือการพัฒนาสินค้ามันไปได้ไม่ไกล แต่ถ้าเกิดอย่างเขาคือขายอย่างเดียวคนก็พยายามคิดต่อ มีอย่างหนึ่งก็คือพวก Doorbell ก็เป็นสิ่งที่ฮิตที่จีนเหมือนกันก็คือกดปุ่มแล้วไอตัว doorbell นั้นอ่ะก็มีกล้องแล้วไอตัวกล้องนั้นอ่ะก็จะไป display ที่ในบ้านอันเนี้ยที่เมืองนอกเนี่ยจีนกับญี่ปุ่นไต้หวันนิยมมากแต่ไทยอาจจะไม่ค่อยนิยมเพราะบางคนเนี่ยพออยู่คอนโดเนี่ยก็ไม่มี doorbell ให้ใช้หรอกว่าคอนโดเขาจะคร่อมด้วยนิติคร่อมด้วยรปภแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมู่บ้านก็มันไม่จำเป็นต้องกด doorbell เนี่ยเพราะว่าตะโกนหรือกดออดมันก็ถึงกันแล้วนะก็ doorbell ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่มีลูกค้าบางเจ้าสำหรับผมนะก็ซื้อ doorbell ของต้าหัวไปเหมือนกันก็ลองของใหม่ก็คือกดปุ่มปุ๊บแล้วไปดังอยู่ในบ้านก็มีเหมือนกันซึ่ง solution นี้ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงคือมันต้องเดินทั้งสาย LAN สายไฟอะไรเงี้ยมาที่หน้าประตูด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจก็มาทักคุยกันต่อหลังจากนั้นผมก็ไปเที่ยวไปดูเมืองเซินเจิ้นก็คือตึกผมจะเรียกว่าอะไรดีผมจะเรียกว่าพันทิปของเซินเจิ้นแล้วกันจุดที่ขายคอมขายพวกแผงวงจร ICE แต่ผมที่ผมแวะเข้าไปแล้วเป็นแวะไปครั้งที่2แล้วเซินเจิ้นตรงนี้นะก็คือเป็นตัวเคสมือถือซึ่งทั้งตึกเนี่ยก็จะขายแต่ accessory ของมือถือทั้งหมดเลยก็คือโดยประมาณ 90% ขายเคสก็มีหลักตั้งแต่แบบเท่าไหร่20 บาทไปจนถึง100นึงอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่แบบคว้านซื้อแล้วกลับมาประเทศไทยได้ไม่ต้องเสียภาษีนะก็มันเพราะราคามันถูกอยู่แล้วถ้าเราใช้ของตัวเองแล้วก็จะเห็นว่ามีพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไปเหมือนเปิดร้านใน Shopee หรืออะไรเงี้ย Lazada เนาะเขามาตั้งเงี้ยแล้วพอเขาได้ออเดอร์ก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้าเดินเข้ามาช็อปตามแต่ละร้านที่ขายเคสแต่ละแบบแล้วก็แพ็คแล้วก็รอส่ง DHL หรือส่งนู่นนี่นั่นกลับจากเซินเจิ้นมาที่ต่างประเทศผมก็เห็นธุรกิจนี้เหมือนกันเห็นคนที่แบบถือตะกร้าเพื่อไปช็อปตามร้านอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ค่อยสนใจที่แบบเหมือนอย่างเรามาจะมาซื้อปลีกสักเท่าไหร่หรอกเหมือนซื้อแค่อันเดียว2อันนี้เขาก็ขายไปขำๆอะไรเงี้ยนะสิ่งที่น่าสนใจภายในงานคือผู้ประกอบการค่อนข้างที่จะมาเยอะแล้วก็พัฒนาสินค้าเนี่ยไปได้ที่แบบต้นทุนที่มันน่าจะถูกเพราะว่าเขารอที่จะเป็น OEM พร้อมที่จะให้คนอื่นมาสกรีนแบรนด์แทนของเขาแล้วก็ให้ไปขาย take lot เนาะแล้วก็รวมถึงสินค้าก็จะถูก develop ไปดีขึ้นแต่ว่าเพียงแต่ขาดอย่างเดียวสำหรับผมนะคอมเมนต์ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์รู้สึกไม่ตื่นเต้นไม่มีซอฟต์แวร์อะไรให้มันรู้สึกตื่นเต้นความประทับใจที่เซินเจิ้นผมคิดว่าเซินเจิ้นจะเป็นเมืองที่พัฒนาแล้วนะก็คือเราคนไทยไปเที่ยวได้แต่ว่าอาจจะเที่ยวไม่ได้กี่วันหรอกอาจจะวัน2วันก็น่าจะหมดแล้วสำหรับคนไทยนะครับถ้าเที่ยวจริงๆนะแต่ถ้าไปทำธุรกิจก็อีกเรื่องนึงเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ผมว่าก็คล้ายๆบ้านเราอยากจะกินแบบไหนจะกินหมาล่าอยากจะกินเป็นเหมือนบะหมี่หรือว่าก๋วยเตี๋ยวหรือไปกินถ้าคุณไม่ชอบก็ไปกินแมคโดนัลด์ก็ยังมีให้สั่งได้อยู่ร้านกาแฟมีเยอะมาก Starbucks หรือว่า Luckin Coffee ก็ยังมีให้เลือกซื้อนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับทริปเซินเจิ้นผมมาเล่าให้ฟังเหมือนเล่าบรรยากาศผ่านเลนส์มุมกล้องมือถือของผมแล้วก็อาจจะดูภาพนิ่งไปประกอบแล้วกันว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ส่วนเมืองเซินเจิ้นห้างนู่นนี่นั่นผมว่าลองไปเที่ยวดูก็มีความสวยงามแหละนะครับมีความชิคมีความ cool แต่เพียงแต่ว่าผมว่ามันยังขาดอัตลักษณ์ในความเป็นดีไซน์ของเขาอยู่อันนี้ไม่รู้นะผมไม่ได้จบสถาปัตย์แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะเมืองมันสวยไหมสวยตึกสวยไหมสวยแต่ว่ามันยังขาดความเป็นแบบนี่คือ signature ของเขาอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจคนที่มีโอกาสไปลองไปเที่ยวดูแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะเป็นเหมือนกับ vlog อีกแบบหนึ่งของผมแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ